โอ้โห
วันนี้ก็อดเลยอดแดกเลยไปต่อยนู่นอดแดกเลยนะ100,000 นะวันนี้กลับมาต่อยใช่ไหม
ฮะ แสนมาก โอ
ต้อ้งถอนทีแรก
ทำไมพี่
อ่า
ป่วย
อืม
ต้องถอน
ตอนแรกวันนี้ไม่ได้ต่อยเหรอ
เสร็จปุ๊บ มันเขาบอกว่าป่วยรอขับรถไปหาหมอมาต่อยได้ครับพี่นัท
เอ้า
ก็ลืมว่ามันป่วย
โอ
วันเสาร์ป่วย
้
ใช่
มันเสาป่วย
มาแจ้งถอนเลยละมาต่อย
แจ้งถอนแต่ว่าวันนี้มาเต็ม steam เลย
แล้วมันเป็นสู้
ครับ
เต็มที่
งวดก่อนนี้เอาเงิน90,000กับกำแพงเพชรงวดนี้เอาเงินแสนกับกำแพงเพชร
ไม่ลงไหม
เอาพี่โหน่งมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาถามลูกพี่ก่อนดีกว่า
ครับ
คิดว่าวันนี้จะได้เงินแสนกับกำแพงเพชรไหมนี่
ก็ไม่คิดนะครับ
เมื่อวันเสาร์นี่อดแล้ว
ฮะ
อดแล้ว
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 วันเสาร์
เอาพูดยังไง
คือเด็กไม่สบาย
สะดุด
ไม่
นิด
หน่อย
สบาย
หน่อยสะดุดนิดนึงแต่นี้เขาก็ไปฉีดยามาเขาบอกว่าชกได้ชกได้เราบอกเฮ้ยเอาให้ดีนะไปแพ้เขามันเสียหายเยอะบอกมั่นใจผมมั่นใจผมเอามั่นใจก็มั่นใจรีบโทรมาบอกเขาอีก
เอ้า เอาเหรอ เออ เอา ลูกน้องมั่นใจลูกพี่ก็มั่นใจ
ใช่ลูกน้องมั่นใจลูกพี่ก็มั่นใจเป็นไงก็เป็นกัน
เออ สุดยอดเลยเป็นไงเป็นกันนะวันนี้
ครับครับ
โอ้ตามแผนไหมเนี่ยวันนี้เอา
ก็ตามแผนครับตามแผนก็ดีใจเพราะว่าน้องเขาขยันซ้อมด้วย เขาไม่สนใจเขาพักวันสองวันเขาก็ซ้อมต่อ
อ๋อ ครับ
นะครับเขาดูแลร่างกายเขาดีอะไรก็ดีชื่นชมนะ
โอ้โห
ขยันมาก
พอขึ้นกระดานว่าเจอกับคู่ชกคนเนี้ยรู้สึกเป็นยังไงเพราะว่าค่อนข้างที่จะเก๋าที่จะ
ใช่หวั่นๆเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาก็ยังใหม่อยู่เขาก็ยังใหม่
อ๋อ
เขาต่อยคู่อ้อมน้อยคู่เอกเนาะ
ใช่ ครับเขาต่อยอ้อมน้อยคู่เอกแล้วแต่เรายังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
โอ้โห ครับ เราคู่รองเลยนะเนี่ยคู่รองแล้วคู่รองแล้ว
ใช่ก็รองครับ
ชกมาเยอะไหมพี่
ไฟหน้า
ไม่เยอะนะไม่เยอะ
ประมาณ
ถ้าเกิดชกมวยไทยจริงๆก็
สัก 20ไหม
คิด
ฮะ
ไม่ถึงครับ
เหรอ
รวมๆประมาณ20ทั้งสองอย่างอ่ะ
ทั้งสอง
เหรอ
สอง
อย่าง
คาดเชือก
อย่างเนี้ย
เฮ้ย
คาดเชือก
ออกคาดเชือกกับ
ครับ
อุ้ย
เพราะส่วนมากก็จะต่อยตามงานวัดนะคาดเชือก
โอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อ20ไม่ถึงด้วย
ครับ ไม่ถึงครับ
วันนี้ได้อัดฉีดเท่าไหร่อ่ะ
100,000 บาท
100,000 บาทก็เคยได้เยอะประมาณนี้ไหม
โอ้แสนบาท
ไม่เคยครับเต็มที่เท่าไหร่แล้วแบะ4,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
เต็มที่ 4,000
เต็มที่ 4,000
โอ้ตอนนี้ เป็นเงินนักมวยเงินแสนแล้วนะ
นะละเมอกันแสนโอ้ดีใจ
เป็นเงินนักมวยเงินแสนแล้ว
ค่าตัวก็หมื่น
ก็ดีใจกับน้องเขา
โอ้
ฝ่าแล้วนะ
ดาแบ
ก็ดีใจค่าตัวก็
เป็นเงินหมื่นแล้ว
ครับเป็นโอ
ขึ้น อาชีพ้ได้สูงสุดเคยได้ 4,000 บาทครับ
ถ้า เหลือ
ครับ
โอ้นี่กี่เท่าตัววะเนี่ย
โอ้กี่เท่าตัวนี่
20เท่าตัว
โอ
ครับ
กี่เท่าตัวหลายเท่าตัวหลายเท่าตัว
้ ดาแบนี่เป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
เป็นกะเหรี่ยงฮะคือ
กะเหรี่ยงเผาอะไรเนี่ย
ครูบาวาที่นับถือกัน
อ่า
ท่านไปจำศีลอยู่ที่อุ้มผางแล้วนี่ก็เป็นลูกศิษย์ครูบาวาคอยติดตามแล้วก็
ครับ อ๋อ เออ
นึกไงไม่รู้อยากชกมวย
ครับ โอ้
เขาเอาไปฝากค่ายไหนเขาก็ไม่รับไงแล้วครูบาวาก็เอามาทิ้งไว้ที่ค่ายเลยไอเราก็เกาหัวแก๊กแก๊ก
ที่ค่ายเลย เกียรติฉัตรชัย
นะครับเอาไงเราก็บอกรับปากบาวาว่า2
ครับ
ปีถ้าเกิดไม่ดังก็แยกย้ายกลับไปหักข้าวโพดเหมือนเดิม อันนี้ยังไม่ถึงปีเลยครับ
สรุป ยังถึงปีนี้
ครับยังไม่ถึงปี
เป็นนักมวยที่สร้างชื่อให้กับค่ายมวยด้วย
ครับครับ ครับ
แม่เขามีสไตล์เขามีสไตล์
ครับ
เขามี
เออ
ของเขาคือ
สไตล์
สไตล์เขา
เขาเป็นมวยสู้
ครับสู้
หมัด
เออ
สู้
ใช้ได้สไตล์
ครับ
ครับ
สู้
นี่คือสู้หัวใจมาก่อนเลย
ใจมาก่อน
ดาแบนี่พูดภาษาไทยได้บ้างไหมครับ
ได้ครับได้
พอได้อยู่ใช่ไหม
คนไทยนะมีบัตรประชาชน
คนไทยฮะ
คนไทยเลยนะเป็นกะเหรี่ยงเผ่าเลยนะ
เชื้อสายกะเหรี่ยง
ปากยอ
ปะปากยอ
ครับ
ปากยอปากยอ
โอ้ย
กยอ
โอ้บอกว่าทำไมชกอีก5 ยกได้ไหมเนี่ย ชกอีก5 ยกได้ไหม <laughs> วันนี้เราชนะเขาลูกไหน
ครับ
วันนี้ชนะเขาลูกไหน5 ยกเนี่ย
แข็งแรงกว่า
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 สู้โดนหมัดหลายหมัดเหมือนกันเนี่ย
ครับ
โดนหลายหมัดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยทนได้เนาะเออ